นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ อยากได้ใจจะขาด เผยเรืออยากได้เบลลิงแฮมแต่นักเตะเลือกราชันชุดขาวจึงหันไปคว้าโควาซิชแทน โคเซ่ลุยส์ซานเชสนักข่าวชาวสเปนเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษพยายามที่จะเจรจาเพื่อดึงตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมแต่นักเตะเลือกตกลงย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร จากรายงานของนักข่าวแดนกระทิงดุเผยว่าเรือใบเป็นหนึ่งในหลายทีมที่เข้าหาเบลลิงแฮมเพื่อโน้มน้าวให้ร่วมทีมแต่ทว่าสุดท้ายโดนนักเตะปฏิเสธและย้ายไปซบราชันชุดขาวแทน แมนซิตี้ถูกตั้งข้อหาเรื่องละเมิดกฎการเงินถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คดีโดยพรีเมียร์ลีก แม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนเรื่องการสืบสวนที่กำลังดำเนินอยู่นั่นอาจมีส่วนของการตัดสินใจของเบลลิงแฮม ขณะเดียวกันทั้งซิตี้จึงตัดสินใจหันไปทาบทามมาติโอโควาซิชมิดฟิลด์ของเชลซี โดยมีรายงานว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่บทสรุปตกลงค่าตัวกันระหว่างสองทีมซึ่งจะรู้ผลหลังเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะถึงนี้ เรียกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเรือยังไงยังไงนักเตะของเราก็มีคุณภาพและคับแก้วอยู่แล้ว โอนาน่าบอกเรือกดดันก็งู โอนาน่าบอกงูชิวๆนัดชิง ยู ซี แอล บอกว่าเรือกดดันกว่าเราเยอะ อันเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมอินเตอร์มิลานมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกแต่วันเสาร์นี้ขึ้นอยู่กับพวกเขาที่จะแสดงสิ่งดังกล่าวออกมาให้เห็น ใช่พวกเขาน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแต่พวกเขาต้องแสดงออกมาให้เห็นในวันเสาร์นี้ พวกเราจะลงไปป้องกันและเป็นตัวแทนของอินเตอร์มิลาน เราจะพยายามสร้างประวัติศาสตร์มันคงไม่ง่ายแน่ๆแต่พวกเขาต้องโชว์ว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุด ทำไมผมถึงไม่ผ่อนคลายล่ะ ผมนิ่งมากเลยนะ ผมไม่กดดันอะไรเลย พวกเราทุกคนไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเลยสักนิด ในการเล่นกับซิตี้เรารู้ว่ามันจะไม่ง่ายหรอก แต่เราออกไปสู้ พวกเขามีความกดดันมากกว่าพวกเราแน่นอน ส่วนตัวผมคือ นิ่งมากๆ นี่คือฟุตบอล ในชีวิตนี้ผมเกรงกลัวเพียงแค่พระเจ้าและผมมองไม่เห็นเขาในสนาม มนุษย์ก็คือมนุษย์ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของอันเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูจอมหนึบของอินเตอร์มิลานที่ออกมากล่าวถึงซิตี้ก่อนที่จะฟาดปากกันในวันเสาร์นี้ สองคู่ซี้ดีอาร์สโตน ดีอาร์ชมสโตนเก่งจริงอีโวไปสุดในทัพเรือใบ รูเบน ดีอาร์กองหลังจอมแกร่งวัย ยี่สิบหก ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวชื่นชมจอห์นสโตนว่าเป็นคนที่มีวิวัฒนาการไปมากที่สุดในทีมเรือใบในเวลานี้ เราเข้ากันได้ดีมากและคาแรคเตอร์ที่พวกเราทุกคนต่างก็มีคือความเฉลียวฉลาดและความสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ที่พบเจอได้ หากทางออกของพวกเรายังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนมันได้ นี่คือคาแรคเตอร์ที่สำคัญมากๆ ในทุกวันนี้ไม่เพียงเฉพาะสำหรับนักเตะคนใดคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั้งทีมอีกด้วย จอห์นคือคนที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดจากที่เคยยืนคู่กับผม เขาขยับขึ้นไปเป็นแดนกลางและเล่นในบทบาทซึ่งแตกต่างจากที่คุ้นเคยไปอย่างสิ้นเชิง เขาแสดงให้เราเห็นว่าเขาเก่งขนาดไหนและทำอะไรได้บ้างในตำแหน่งนั้นๆ ผมแฮปปี้กับเขาและรักเขา มันเป็นก้าวสำคัญสำหรับทีมของเรา เพราะคุณจะได้คนเพิ่มในแดนกลาง แล้วอีกสองวินาทีถัดมา เขาก็ยืนอยู่ข้างผม นั่นคือความพิเศษ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของคู่ซี้อย่างดีแอดและจอห์นสโตน วิเอล่าเตือนเรือระวังเชโกทำแซบทีมเก่า ปาทริก วิเอล่าอดีตกุนซือคริสตัลพาเลซเตือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ระวังเอดินเชโกกองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ปีจะทำแสบใส่ต้นสังกัดเก่าในนัดชิงถ้วยยุโรปใบใหญ่ในวันเสาร์นี้ ผมเคยเล่นกับเอดินที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และเขาคือผู้เล่นระดับท็อปและเป็นมืออาชีพมากๆผมดูอินเตอร์เล่นในสองนัดสุดท้ายและดูเหมือนว่าเขากำลังกลับมาสู่ฟอร์มตอนวัยหนุ่มอีกครั้งเขาเล่นได้ดีจริงๆและยิงประตูได้อีกด้วยเชโก้เคยค้าแข่งกับทีมเรือใบสีฟ้าระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบหก ลงสนาม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นัดทำได้ เจ็ดสิบสอง ประตูพาทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยและ เอฟ เอ คัพกับลีกคัพอย่างละสมัยและนี่ก็เป็นคำเตือนจากปาทริก วิเอราถึงเรือว่าให้ระวังตัวแสบจะกลับมาย้อนรอยทีมเก่าตัวแทนเด็กผีเลือดผีข้นคลักดาเมียนลั่นขอล้มซิตี้คว้าแชมป์ ยู ซี แอล เพื่อแมนยูมาเตโอ ดาเมียนฟูลแบ็กทีมอินเตอร์มิลานประกาศกร้าวขอพาทีมงูใหญ่สยบแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในวันเสาร์นี้เพื่อตอบแทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดการเป็นนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะเป็นแรงผลักดันพิเศษเป็นเรื่องดีที่ได้ต่อกรอนกับพวกเขาซิตี้มักจะเป็นเหมือนเกมดาร์บี้สำหรับผมเลยแหละเราจำเป็นต้องพร้อมและเล่นตามแนวทางของเราเพื่อเอาชนะพวกเขามันจะไม่ง่ายแน่พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแต่เรามีคุณภาพและเราต้องการแสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าเราสามารถคว่ำพวกเขาได้และนี่ก็เป็นคำกล่าวของอดีตเด็กผีอย่างมาเตโอ ดาเมียนที่ออกมาแสดงจุดยืนว่าจะคว่ำเรือเพื่อผีว่าแต่ว่าช่วยตัวเองก่อนไหมพวกแฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งสำหรับการแชร์ล่วงหน้านะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน